ได้กระบอกสุญญากาศมาของคุณผู้ชายเนี่ยนะคะ ทีนี้ปัญหาคือ
อืม อืมอืม
จะทำความสะอาดยังไงถึงจะปลอดเชื้อ เพราะว่าซื้อมาเนี่ยมันไม่มีคำแนะนำคุณหมอ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊กรายการนี้
อืม <laughs> มันก็น่ารักเนาะซื้อมาแบบมันไม่มีคำแนะนำอะค่ะซื้อซื้อออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยอืม
อันเนี้ยหมอต้องบอกก่อนหมอไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้าน sex toy นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่สามารถตอบได้
<laughs>
ปกติแล้วเวลาไปซื้ออุปกรณ์อันไหนมาหรือได้อุปกรณ์ที่ไหนมาก็คงจะต้องอ่านคู่มือหรือว่าไปหาว่าได้ได้มาจากบริษัทไหนแล้วถามจากแหล่งที่เราได้อุปกรณ์มาน่าจะตอบคำถามได้ได้ดีกว่าค่ะ
อืมอืม ค่ะอะอย่างน้อยเบื้องอาหารในอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมก็ได้หรือว่าทักแชทเข้าไปถามนั่นแหละนะคะว่าว่ามันเป็นยังไงเพราะบางทีอุปกรณ์ของหลากหลายบริษัทมันก็จะไม่เหมือนกันนะ
ถามถามผู้ผลิตเองเลยดีกว่า
เออ
เพราะว่ายูจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วตัวเอ่อ material คือวัสดุที่เขาใช้มันคืออะไรเผื่อมันมีข้อห้ามว่าห้ามใช้น้ำยาชนิดนู้นชนิดนี้ทำความสะอาดอะไรเงี้ยค่ะงั้นเวลายูจะซื้อของอะไรพวกนี้มันก็เหมือนยูซื้อรถหรือว่าซื้อคอมพิวเตอร์อ่ะมันไม่ใช่ซื้อมาแล้วอนุมานเองว่าเออเราจะรู้ว่าต้องทำยังไงมันก็ควรจะมาพร้อมคู่มือนึกออกไหมหรือถ้าคนที่ให้มาเขาเคยใช้มาแล้วว่าก็ไปถามคนที่เขาให้เรามาเขาน่าจะตอบคำถามนี้ได้ดีกว่าค่ะ
อืมๆ ค่ะ อืม ค่ะอาซื้อของออนไลน์บางทีมันก็ไม่มีคู่มือยังไงทักแชตถามเขาไปเลยนะบางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องยังไงหรือว่า search ดูนะคะ